ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ปี 2014 แฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างตกอยู่ในอาการตื่นเต้นสุดขีด เมื่อสโมสรประกาศคว้าตัว Angel Di Maria ปีกพ่อมดชาวอาร์เจนตินจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวสถิติเกาะอังกฤษในขณะนั้นที่ 59.7 ล้านปอนด์เขาไม่ได้มาเพียงเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่เขามาพร้อมกับเสื้อหมายเลข 7 อันเป็นตำนาน และดีกรี Man of the Match จากนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพียงไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ แต่ใครจะเชื่อว่าภายในเวลาไม่ถึง1ปี เรื่องราวของเทพนิยายนี้จะกลายเป็นความล้มเหลวทั้งที่สโมสรและนักเตะอยากลืมไปให้พ้น จุดเริ่มต้นของดิมาเรียกับโรงละครแห่งความฝัน วินาทีที่ Angel Di Maria ชูเสื้อหมายเลข 7 ต่อหน้าแฟนบอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โลกฟุตบอลต่างเชื่อว่านี่คือการจุติใหม่ของตำนาน แฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกต่างถวิลหานักเตะระดับเวิลด์คลาสที่จะมาปลุกยักษ์ใหญ่ที่หลับใหล และดิมาเรียคือคำตอบที่เหมือนจะสมบูรณ์แบบที่สุด เขาไม่ได้มาเล่นๆ แต่เขาเปิดตัวด้วยความดุดันราวกับประกาศศักดาว่าโรงละครแห่งความฝันนี้คือเวทีของเขา ฟรีคิกพิฆาต ประตูแรกที่ทำได้ในเกมควีนพาร์คเรนเจอร์ไม่ใช่แค่ลูกยิงธรรมดา แต่คือลูกฟรีคิกที่โค้งผ่านมือผู้รักษาประตูไปอย่างงดงามปลุกให้เสียงเชียร์ในสนามดังกึกก้องปานฟ้าถล่ม ลูกชิปเหนือชั้นระดับโลกในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ ดิมาเรียโชว์ทักษะที่ทำให้คนทั้งโลกต้องอ้าปากค้าง ด้วยการชิปบอลข้ามหัวแคสเปอร์ชไมเคิลเข้าไปอย่างนิ่มนวลมันคือคลาสของฟุตบอลที่หาไม่ได้ง่ายๆในพรีเมียร์ลีกในยุคนั้น สถิติระดับปีศาจเพียงแค่ 5 เกมแรกเขากวาดไปถึง 3 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์พร้อมคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสรไปครองอย่างไร้คู่แข่ง ในช่วงเวลานั้น สื่อทุกแขนงยกย่องว่าเขาคือ new Cristianoronaldo บ้างก็ว่าเหนือกว่าด้วยซ้ำในแง่ของการสร้างสรรค์เกม ทุกจังหวะที่เขาสัมผัสบอล ความตื่นตาตื่นใจ ความเร็ว และวิสัยทัศน์ที่เฉียบคม ดูเหมือนจะยกระดับทีมของหลุยส์ฟานกัลขึ้นสู่จุดสูงสุดในชั่วข้ามคืน รอยร้าวระหว่างพ่อมดกับจอมปรัชญา ปัญหาเริ่มก่อตัวขึ้น เมื่อความเข้มงวดของหลุยส์ฟานกัลเริ่มปะทะกับสไตล์การเล่นที่เป็นอิสระของดิมาเรีย ระบบที่ตึงเป๊ะ ฟานกัลต้องการให้นักเตะทุกคนเป็นฟั่นเฟืองที่เคลื่อนที่ตามตำแหน่งที่กำหนดไว้เป๊ะๆแต่สำหรับดิมาเรีย เขาคือพยัคฆ์ที่ต้องการอิสระในการลากเลื้อย เมื่อถูกสั่งให้เลิกใช้สัญชาตญาณและเล่นเหมือนหุ่นยนต์พ่อมดที่เคยร่ายมนต์จึงกลายเป็นเพียงนักเตะธรรมดาที่ดูไร้ชีวิตชีวา การจับไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัด สิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่สุดในการทำงานของฟานกัลคือพยายามฝืนธรรมชาติของดิมาเรีย เขาถูกจับไปเล่นกองหน้าตัวเป้าเพื่อขัดตาทัพ หรือถอยลงไปยืนกลางต่ำเพื่อประคองเกม ส่งผลให้ความเร็วจากการทำทางริมเส้นเป็นอาวุธร้ายแรงที่สุดในโลก ถูกสั่งปิดใช้งานอย่างน่าเสียดาย ความขัดแย้งในห้องแต่งตัว ฟานกัลขึ้นชื่อการเรียกนักเตะมาชำแหละ ผ่านวิดีโอวิเคราะห์เกมแบบตัวต่อตัวและต่อหน้าทีม ดิมาเรียต้องทนฟังคำด่าทอและตำหนิซ้ำๆในวันที่เขาทำประตูหรือแอสซิสต์ได้ ความสัมพันธ์ในห้องแต่งตัวมาถึงจุดเดือด เมื่อนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์รู้สึกว่าเขาถูกปฏิบัติอย่างไม่ให้เกียรติ แต่ถูกปฏิบัติเหมือนเด็กนักเรียนที่ทำผิดระเบียบ ผมไม่สนใจเรื่องหมายเลข 7 แต่ปัญหาของผมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือโค้ชฟานกัลคือคนที่แย่ที่สุดในอาชีพของผม ผมทำประตูหรือแอสซิสต์ได้ แต่เขายังเอาวิดีโอมาโชว์ว่าผมส่งบอลผิดพลาดตรงไหน เขาไม่ชอบนักเตะที่เด่นเกินหน้าเกินตาเขา ดิมาเรียให้สัมภาษณ์ภายหลัง คืนสยองที่นอกสนาม เมื่อบ้านไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัย และนรกที่ชื่อแมนเชสเตอร์ ในขณะที่ชีวิตในสนามกำลังเผชิญมรสุมแท็กติก นอกสนามกลับเกิดเหตุการณ์ที่เปรียบเสมือนค้อนปอน ทุบทำลายความอดทนสุดท้ายของดิมาเรียจนแหลกสลาย มกราคมปี 2015 กลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนครอบครัวเขาไปตลอดกาล ในค่ำคืนที่มืดมิด ขณะที่ดิมาเรียกำลังนั่งรับประทานมื้อค่ำอย่างสงบสุขกับภรรยาและลูกสาวตัวน้อย แก๊งโจรใจบาปได้พยายามใช้เสาเหล็กพังประตูบ้านของเขาขณะรับประทานอาหาร เสียงสัญญาณกันขโมยดังก้องช่วยชีวิตพวกเขาไว้หวุดหวิด แต่มันพรากเอาความรู้สึกปลอดภัยออกจากหัวใจของคนเป็นพ่อและสามีอย่างถาวร กำแพงใจที่พังทลาย หลังจากเหตุการณ์นั้น ครอบครัวดิมาเรียหวาดระแวงไม่สามารถข่มตานอนในบ้านหลังเดิมได้ พวกเขาต้องย้ายไปนอนโรงแรมภายใต้การคุ้มกันอย่างแน่นหนา ความอบอุ่นของคำว่าบ้านกลายเป็นความเย็นชาและความหวาดกลัว ซึ่งมันส่งผลโดยตรงต่อสภาพจิตใจของเขาและฟอร์มการเล่นที่ดิ่งลงเหวแบบกู่ไม่กลับ เมื่อภรรยาที่เปรียบเสมือนลมใต้ปีกเกลียดชังทุกวินาทีที่เมืองนี้ ดิมาเรียจึงเลิกใส่ใจที่จะสู้เพื่อตราสโมสรบนหน้าอกเสื้อ เขาเริ่มมองหาทางออกตั้งแต่วินาทีนั้น และความภักดีที่เคยมีต่อปีศาจแดง ก็ถูกฝังไปพร้อมกับเศษกระจกที่แตกกระจายในคืนวันนั้น การหาทางหลบหนีผีแดง และตราบาปที่ไม่มีวันลบเลือน ฉากสุดท้ายของดิมาเรียที่โรงละครแห่งความฝัน ไม่ได้จบลงด้วยการสดุดี แต่มันคือการตัดหางปล่อยวัดอย่างน่าอดสู ฟอร์มการเล่นของเขาร่วงหล่นจากฟ้าสู่เหว ถึงขนาดที่นักเตะระดับโลกราคา 60 ล้านปอนด์ต้องตกเป็นตัวสำรองของแอชลีย์ยังอย่างถาวร ฟางเส้นสุดท้ายที่ขาดสะบั้นในเกม FA คัพกับอาร์เซนอล ดิมาเรียสติแตกจนถูกไล่ออกจากสนาม จากการไปดึงเสื้อผู้ตัดสินเพื่อประท้วง วินาทีนั้นแฟนบอลไม่ได้เห็นพ่อมดอีกต่อไป แต่เห็นเพียงนักเตะใจปลาซิว ที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ และดูเหมือนจะถอดใจทิ้งทีมไปแล้ว เมื่อจบฤดูกาลความน่ารังเกียจถึงจุดสูงสุด เมื่อเขาตัดสินใจไม่ไปขึ้นเครื่องบินไปทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาอย่างไร้เหตุผล เขาหายตัวไปจากสารระบบของสโมสรแบบดื้อๆทิ้งให้เพื่อนร่วมทีมและสตาฟโค้ชมึนงง จนสโมสรต้องสั่งปรับเงินสูงสุดเป็นประวัติการณ์การขายทิ้งแบบกำขี้ดีกว่ากำตด ในที่สุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำใจต้องปล่อยตัวเขาให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยราคา 44.3 ล้านปอนด์ยอมขาดทุนย่อยยับเกือบ 15 ล้านปอนด์เพียงเพื่อจะขจัดเนื้อร้ายก้อนนี้ออกไปจากทีมให้เร็วที่สุด ดิมาเรียรูดม่านปิดฉากในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยสถิติ 32 นัด 4 ประตูกับ 12 แอสซิสต์หากดูเพียงตัวเลขมันอาจจะไม่ดูเลวร้ายนัก แต่สิ่งที่เขาเหลือทิ้งไว้คือความเกลียดชัง ความรู้สึกที่เหมือนถูกทรยศ เขาหนีออกไปทางประตูหลังอย่างผู้แพ้ และกลายเป็นหนึ่งในเบอร์ 7 ที่ถูกสาปส่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์ กรณีของดิมาเรียเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเรื่องการซื้อนักเตะบิ๊กเนม โดยที่แท็กติกโค้ชกับสไตล์นักเตะไม่สอดคล้องกัน รวมถึงความสำคัญการดูแลสภาพจิตใจนักเตะนอกสนาม ปัจจุบันดิมาเรียกลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของแฟนบอลปีศาจแดง ทุกครั้งที่เขากลับมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ด เขาจะได้รับเสียงโห่และแสดงท่าทีเยาะเย้ยกลับเสมอ เป็นการปิดตำนานเบอร์ 7 ที่มีสถิติแพงที่สุดของสโมสรในแบบที่ไม่มีใครอยากให้เป็น